ครับผมตอนนี้ผมครับเด็กๆก็กินซุกี้กันเรียบร้อยแล้วต้องขอขอบคุณ หัวหน้าวาราริชัยสารแล้วก็ เจ้าหน้าที่ของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายทุกท่านครับที่อนุเคราะห์สถานที่แล้วก็มีการจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้กับเด็กๆหนองเล็งทราย FC ของเราได้ร่วมกิจกรรมด้วยกันครับและตอนนี้ครับคลิปสุดท้ายผมมีการเปลี่ยนแผนครับเดิมทีว่าจะพาเด็กๆไปแอลตีอันเกาะกลางน้ำรูปหัวใจแต่คิดว่าน่าจะบ่มีเวลาละกันเลยเอาเป็นว่าคลิปนี้เขาจะทำคลิปอัดเป็นหลักฐานครับว่าเด็กๆแต่ละคนปลูกต้นไม้ไว้ตัดใดพ่องนะฮะเพื่อ1 ปีตั้งหน้าเขาจะมาดูกันครับว่าต้นไม้ใครจะรอดหรือไม่รอด ต้นแรกนี่ของใครครับ
ต้นแรกที่ของผมครับ
ไหนไปยืนใกล้ๆต้นไม้เลย
เอากำครับ
วางไว้ก่อนเลยนี่วางไว้ก่อนเลย นี่ครับ แต่ละคนก็เริ่มประจำจุดละมาดูผลงานครับ ต้นที่หนึ่งของ
นิวนภนพเดชมนครับ
ต้นไม้ต้นนี้ชื่อว่าต้นไม้ น้องนิว
ครับ
ชื่อจริงอะไรนะ
นภนพเดชมนครับ
อีกที
นภนพเดชมน
นับอะไรนะ
นภนพเดชมนครับ
นับพน
นภนพ
นัทพนพ
ครับ
เดชมนโอเคต้นนี้นะ
ครับ ครับ
โอเคเยี่ยมมาก
ครับ
จำไว้นะต้นที่หนึ่งของเรา
ใช่ครับ
ก็ในการปลูกนะครับผมก็จะให้ เด็กๆปลูก ตรงกลางระหว่างต้นแพรบารมีของผมที่ปลูกไว้ล่วงหน้า3 ปีไปแล้วนะฮะ นี่ครับก็จะเป็นแพรบารมีของผมแล้วก็ ต้นต่อไปต้นที่สองหมายที่เลข2ของใครเอ่ยแนะนำหน่อย
สวัสดีครับผมชื่อน้องข้าวปั้น อายุ9 ปีครับ
ต้นไม้ต้นนี้ชื่อต้นว่าชื่อจริง
เด็กชายพระควัฒน์อาอิงครับ
ภัควัฒน์ อ้างอิง นี่ครับน้องข้าวปั้นต้นที่สอง ขอกดไลค์หน่อย เยี่ยม ข้าวปั้นต้นที่สอง
ครับกลับได้ยังครับ
กลับได้เลยครับ
เป็นน้อง
ของใคร ตั้งชื่อต้นไม้ให้แล้วกลับบ้านได้ อ้าวต้นที่สามน้องสเปนตั้งชื่อต้นไม้ว่าชื่ออะไร
ครับเอ้ยชื่อนพกรครับ
นพกร ต้นนี้นี่เองที่ปลูกล้ำหน้าพวกเนี่ย นอกแนวโอ้โห นี่ครับเป็นกองหน้าด้วย ทวนอีกทีหนึ่งชื่อต้น
ชื่อต้นนพกรครับ
นพกรนะครับนี่ครับเป็นสตอป่าขอบคุณมากครับ ต่อไปต้นที่ สี่ ต้นที่สี่ของใครเอ่ย
ผมครับ
แนะนำต้นชื่อต้นไม้หน่อยครับ
จื่อภูริวัฒน์ครับ
ต้นภูริวัฒน์ นี่ต้นภูริวัฒน์เป็นต้นที่สี่ โอเคเยี่ยมมาก ไปยืนใกล้ๆต้นไม้หน่อย
คุณเป็นมดอ่ะ
แป๊บหนึ่ง 1 2 3มองกล้อง โอเคขอบคุณครับ
กลับแล้วนะ
ครับผม ต้นที่ห้า มาดูครับต้นที่ห้าของใคร น้องพีท ต้นที่ห้า ชื่อต้นไม้ชื่ออะไรครับ
ต้นอนุวัฒน์ครับ
ต้นอนุวัฒน์นี่ต้นอนุวัฒน์นะครับต้นที่ห้านี่โชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่ครับห้ามตายนะ
ครับ
โอเค ต่อไปต้นที่หก ของใคร ข้างในตั้งยัง
ต้นภูตะวันนะ
ต้น
ภูตะวัน
ภูตะวันนี่ไปยืนใกล้ๆต้นไม้หน่อยต้นภูตะวัน นี่ต้นที่อะไรต้นที่หกแหละ ต้นที่หกต่อไปต้นที่เจ็ด ถ้าผมจำลำดับแบบผิดนะฮะ ต้นที่เจ็ดชื่อต้นอย่างครับ
ต้นมะนาสีครับ
ฮะ
ต้นมะนาสีครับ
มนาสี มนาสีนี่มันต้นไหนชื่อใคร
อู้ไปนั่นครับ
ฮะ
อู้ไปงั้นแหละครับ
รู้ไหมฮะ
มันเท่ดีสวยดีครับ
วันที่เขาแล้วเขาชื่ออะไรอย่าง
โตครับ
ชื่อแต่
ชื่อศิริศักดิ์ครับ
สิทธิศักดิ์
สิริศักดิ์ครับ
สิริศักดิ์
ครับ
โอเคนี่คือต้นสิริศักดิ์นะครับ นี่ โอ้นี่ตอนคือเปลี่ยนตัดยอดเอาเห็นหน่อยเนาะ โตโต้เยี่ยมมากจับมือ โอเคครับต่อไป ถามอยู่ต้นไหน
ผมอยู่ต้นฝุ่น
อยู่ไกลอยู่แหละ ต้นต่อไปของใคร ชื่อต้นอะไร
ต้นพักกระพงครับ
<laughs> ฮะ
ต้นพักกระพงครับ
พักกระพงนี่
จื่อฉลับพงกระพัก
ชื่ออะไร <laughs> ชื่อจริงคือ
พักกระพง
พักกระพง
ว้ายโอ้ต้องรีบครับโอ้
กีตาร์ตั้งชื่อแต่เขาตามต้นไม้ ต้นไม้เจอ
สุวิทย์ครับ
ฮะ
ต้นสุภวิทย์ครับ
สุภวิทย์
ครับ
สุภวิทย์มองยืนใกล้ๆต้นสุภวิทย์หน่อย และมองกล้อง ชี้ด้วย นะสุภวิทย์โอเคเยี่ยมขอบคุณครับ ต่อไปต้นของใครอีก ครับใครตั้งชื่อต้นไม้เรียบร้อยแล้วครับเลย เจอกันวันเสาร์
ต้นผมก็ครู
ต้นนี้ชื่อ
รัชนนท์ครับ
รัชชานนท์ไปยืนใกล้ๆหน่อยสิ รัชชานนท์ชี้จุดด้วยชี้ด้วย รัชชานนท์โอเคถ่ายรูปเป็นหลักฐานละ1 ปีมาวัด ผลกัน
ครับเดี๋ยวไปต้นไม้ผมยัง
ครูผมกลับแล้วนะ
ตากำลังจะไปโอเคขอบคุณครับ
รู้แล้วเดี๋ยวครับ
สวัสดีครับเจอกันวันเสาร์ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ต่อไปต้นไม้ต้นนี้ชื่อ
ถามมีคิตตี้โมบาย
<laughs> ทามมี่คิตตี้โมบายชื่อจริงคือ
ศิลปินครับ
ศิรวิทย์นี่ต้นศิรวิทย์ทามมี่คิตตี้โมบายไปยืนใกล้ๆหน่อย ใส่หมวกขึ้นต้นไม้เลย
หาจือต้นไม้อย่างนี้
ชี้ต้นไม้หน่อยมองกล้อง ทามมี่คิตตี้โมบายศิรวิทย์
ปันที่ไปเอา ขอหาต้นไม้อย่างนี้
เดี๋ยวใครจะตั้งชื่อเปลี่ยนชื่ออย่างได้หมดเด้อใครจะเอาชื่อเท่ๆมาก็ได้มันจำเป็นต้องเป็นชื่อตัวเก่าก็ได้เด้อ ตอนนี้ชื่ออย่างต้น
ทินนี่ซิตี้โมบาย
ตินนี่คิตตี้โมบายอันนี้หลอกเลียนจากทามี่เลยแหละ
ครับ
อ๋อ นามสกุลเดียวกันเลย
ครับ
ชื่อจริงเขาชื่อ
เศรษฐพงษ์ชัยวงศ์ครับ
เศรษฐวงศ์
เศรษฐพงษ์
เศรษฐพงษ์ชัยวงศ์ โอเค <laughs> ขอบคุณครับ
มีตังค์ที่ตีโมบาย
ต้นนี้ของใคร ต้นนี้ของใคร ต้นนี้ของใคร
มีตังค์ที่ตีโมบาย
นายตั้งชื่อว่า ตั้งชื่อตัวนี้ว่า นึกไม่ออก เอาชื่อของเราก่อนชื่อจริง ชื่อจริง
กิจนัท
ต้นกิจนัท ถ้าจะเปลี่ยนชื่อมาบอกทีหลังได้นะต้นกิจนัทนะ
ครับ
โอเคเยี่ยมมากขอบคุณครับ น้องนาย อ้าวต้นต่อไป เดี๋ยว1 ปีครับมาดูผลงานผมตั้งโจทย์ไว้ให้ละออนต้นของไข่สูงที่สุด กับแผ่ใบกว้างที่สุดนะได้รางวัลนะฮะ ไหนต้นของเราอยู่ไหนเนี่ย เอาอยู่นี่ ตั้งชื่อยังต้นอะไร เอาชื่อเราก่อนชื่อเราชื่อ
พีรวิทย์ครับ
ฮะพีรวิทย์นามสกุล
พีรวิทย์ ไม้แก้วครับ
ไหมแก้ว
ไม้แก้วครับ
ไหมแก้วโอเคต้นพีรวิทย์ไหมแก้วชี้ต้นไม้หน่อยสิ เดี๋ยวถ้าคิดจื่อออกแล้วจื่อเท่ๆมาว่าครูนะ เดี๋ยวเขาจะมีป้ายจื่อต้นไม้ไว้ฮือติดไว้ฮือละอ่อนตัวนะฮะ
เดี๋ยวตามไปไหน
หมดหรือยัง
ไหนสามอยู่ไหนเนี่ยฮะสาม
หมดหรือยังนี่
ยังครับครูเดี๋ยวของผมด้วย
นี่ของใคร
ของใครก็ มาถ่ายลูกคนลูก
ไหน เจ้าของต้นไม้มาตั้งชื่อหน่อยเร็ว อ๋อกัดนะฮะมาตั้งชื่อก่อน
ไม่ครับคำบอกผมหาย
ฮะ
อยู่ในรถเท่านั้นลูกรถเจ้าหน้าที่นะลูก
เดี๋ยวไปดูได้ที่รถ มาชี้ต้นไม้แล้วก็บอกชื่อต้นไม้ด้วยถ้านึกไม่ออกก็เอาชื่อเรา ตั้งชื่อต้นไม้ยัง
ชื่อพ่อแพงครับ
ฮะ
พ่อแพงครับ
พระแพง
ครับ
โอ้ต้นนี้จื่อต้นพระแพงจื่อเขาจื่ออย่างก็
อากาศครับ
อ๋อเอ็มจะจื่อแต่
ไอ้ครับ
จื่อแต่จื่อจริง
อภิชัยครับ
อภิชัยจื่อเดียวกับครูแอมคำโอ้โห โอเค จื่อเจียวกับครูอภิชัยแต่ต้นไม้จื่อพระแพง
ครับ
โอเคครับต้นนี้ของ น้องออกัสนะครับพระแพง1 ปีมาดูผลงานกัน อ้าวต้นต่อไปคิม ตั้งชื่อให้ต้นไม้ยัง ไปน่าจะอยู่ตีรถ ครับ ชี้ไปที่ต้นไม้แล้วบอกชื่อต้นไม้หน่อยชื่ออะไร นึกไม่ออกเอาชื่อจริงเราก่อน
สุทธิพัฒน์ใจวงศ์
ฮะ
สุทธิพัฒน์ใจวงศ์
สุทธิพัฒน์ ใจวงนามสกุลเดียวกับครูแล้วคนนี้ ต้นไม้นี้ชื่อต้นสุทธิพัฒน์ใจวงและเดี๋ยวถ้าคิดชื่อออกค่อยมาเปลี่ยนชื่อโอเค ตั้งให้มันเท่ๆหน่อยนะ นี่ครับโรนลโดอาร์ไนของเรานะฮะนี่น้องคิม เอาต้นต่อไปครับ จะหมดหรือยังเนี่ย ครบไปยัง อันนี้ต้นนี้ของใคร ฮะ ปิงปองอยู่ไหน เร็วมาตั้งชื่อก่อน
ต้นยากตอกสด
ต้นไม้เราชื่ออะไร
ป้าเพชร
ป้าแพท
โอ้ยอย่าไปลัง
ชื่อป้าแพทนะโอเค ต้นนี้ชื่อต้นป้าแพทของปิงปองโอเคครับ ชื่อจริงเราชื่ออะไรนะ
พานุพงศ์สุพินุพงศ์
พานุพงศ์โอเคหมดยัง
ยังครับพ่อ
โอ้โหอยู่ไหนนี่เจ้าของต้นไม้
ครับพ่อ
แล้วนี่ต้นสุดท้ายก็
ยังกล้าครู
ยังมีมแหละ โฟกัสชื่อยัง ต้นไม้ชื่อยัง
จิป้าโบครับ
จีป้าโบ นี่จี้ต้นตีต้นไม้หน่อย นี่ต้นไม้ต้นนี้ชื่อต้นป้าโบ โอเค
ปอครับครับ
โฟกัสชื่อต้าชื่อยัง
ณัฐพลขาวละออครับ
ณัฐพงศ์
ณัฐพล
ณัฐพลขาวละออ โอเคหมดยัง ยังมีอีกไหม โฟกัสน้อยเมื่อกี้โฟกัสใหญ่
อ้าวก็ไม่หาย
ต้นนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอแล้วต้นนี้ของใครอ่ะ
ผมมันจะมี
มีหมวก ไหนจำได้ไหมโฟกัส โอเค ชื่อต้นไม้ตัวนี้ตั้งว่า
มีตังคิตตี้โมบายครับ
มีตังคิตตี้โมบายโอเค เยี่ยมมากโอเคครับผมหมดแล้วเนาะคนสุดท้ายแล้วเนาะ
ยังเหลือ
แหมคนน้องของน้องผืนป่าอ๋อโอเคครับ จำได้ละของน้องผืนป่านะฮะ ลูกของหัวหน้าเอหัวหน้าวาราธิชัยสารกับปลูกไว้หนึ่งต้น มาดูผลงานของน้องผืนป่าหน่อย ผมไม่ได้นับละมันมีกี่ต้นนะฮะ เอ๊ะ อยู่ไหนเอ่ย ไม่ใช่ตัดนี้ อยู่ตัดไหน หาไม่เจอ มุมไหน เหลือหางน่องผืนป้าแหมต้นหนึ่ง แต่ผมยังหาบ่เจอว่ามันอยู่ตัดใด ถ้าบ่ใจตัดนี้ก็ต้องหา แหมจุดหนึ่งครับ น่าจะอยู่ในโคแล้วครับนี่ โอเคผมซ่อหามาปะมันเป็นยัง ครับก็ถือว่าภารกิจของเราวันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับต้องขอขอบคุณ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายนะฮะขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่อนุญาตให้เด็กๆมาร่วมกิจกรรมด้วยกันแล้วก็ขอบคุณน้องๆหนองเล็งทราย FC ทุกท่านนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่ภารกิจหน้าครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับบ๊ายบาย